เราที่กำลังถูกเตรียมยุคสุดท้ายเนี่ยต้องเต็มล้นด้วยไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นไม่งั้นเราไม่สามารถมั่นคงแข็งแรงที่จะพาคริสตจักรฟันฝ่าไอ้ความมืดที่มันกำลัง คลุมแผ่นดินโลก
สวัสดีครับ ผมธีรศักดิ์ เมธีอัครกุล และขอแนะนำภรรยาครับ อาจารย์มะปราง วงเล็บอาจารย์ตุ ผู้ช่วยศิษยาภิบาลร่วมในคริสตจักรครับ
สวัสดีค่ะ มะปรางเมธีอัครกุลนะคะเป็นภรรยาของ อาจารย์ทีเสียพิบาลธารพระพร
เป็นงานที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้ให้เรา และเมื่อเรา ยอมรับ และเปิดใจยอมรับพระองค์ พระองค์ก็จะเริ่มลงมาทำงานในใจ เริ่มเห็นปาฏิหาริย์และฤทธิ์เดช
โรงเรียนผู้จุดไฟที่มาที่นครราชสีมาเราเนาะที่คริสตจักร BOV ตัวเองในคืนนั่นแหละคืนที่2วันนั้นเป็นวันที่ตัวเองรับการเจิมจากพระเจ้ามากเมื่อเรานมัสการแล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์เร้าใจให้ นอนราบอธิษฐานภายใต้พี่น้องที่โบกธงไทยอ่ะ ตัวเองรู้สึกพระเจ้าวิญญาณบริสุทธิ์สวมทับแล้วก็ให้อธิษฐานวิงวอนร้องไห้ด้วยการเจิมแบบเต็มไปด้วยความหวังว่า สิ่งที่เรารอคอย พระเจ้าจะใช้ประเทศไทยประเทศแห่งไฟที่นิมิตที่พระเจ้าพูดไว้คำเผยนะคะเราก็เชื่อว่า สิ่งนั้นจะเกิดแน่นอนแล้วก็ในเวลาของพระองค์
ได้รับ คลังแสงไฟ เราเริ่มอธิษฐานเรื่องของชีวิตและวิญญาณของเรา เพราะวิญญาณจิตของเราต้อนรับพระเยซูคริสต์พระองค์เป็นแหล่งพระองค์เป็นแหล่งแห่งชีวิต แหล่งแห่งคลังแสงที่จะปลดปล่อยอาวุธของพระวิญญาณผ่านคำอธิษฐานของเรา จึงกลับมากระจายเรื่องนี้ให้กับสมาชิก พวกเขาเริ่มเข้าใจและเริ่ม รับไฟกัน พระพรของพระเจ้าก็อยู่ท่ามกลางคริสตจักรธารพรครับ
แต่ละวันเดินกับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะชำระชีวิตของเราให้สะอาดมือสะอาดใจบริสุทธิ์กับพบพระเจ้าทุกวันพระเจ้าผู้ของเราที่เต็มไปด้วยไฟรักที่เร่าร้อนช่วยให้เราเป็นคริสตจักรแท้ความเชื่อแท้ในพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์นั้น
ถ้าไม่เปิดใจเราก็จะไม่สัมผัส ถ้าเราเปิดใจเราจะสัมผัสว่ามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นผู้ช่วยของพระเยซู พระเจ้าพระภาคที่3 ทำให้เรามีชีวิตเจริญขึ้นกว่าเดิม ฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะ support ใจที่มันอ่อนล้า มันเหน็ดเหนื่อย มันหมดเรี่ยวแรงให้เราสามารถเดินหน้าต่อได้
พี่น้องทีมผู้นำที่ ได้ไปร่วมงาน ที่ผ่านมาก็เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงการตื่นตัวแล้วก็ ในชีวิตส่วนตัวที่เหมือนกับมีประสบการณ์กับไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกๆวัน แล้วก็การคุยกันในทีมงานก็ง่ายขึ้น เชิญชวนพี่น้องเข้ามาในคลื่นของ ไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ เพราะเชื่อว่า นี่แหละยุคสุดท้ายเราต้อง มีประสบการณ์กับพระผู้ช่วย <laughs> คือพระวิญญาณบริสุทธิ์นะ ที่พระองค์ถูกประทานมาเพื่อช่วยเรา แล้วเราจะเป็นผู้เชื่อที่ เติบโตแข็งแรงมั่นคงเกิดผล